ยายหลานเล่นอะไรกันคะ อุ้ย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  ร้อนนะคะรถร้อน รถร้อน นอน ว้ายอะไรวะ อะไรวะลูกโป่ง เขาเรียกว่าฟองอะไร
ฟองสบู่
ฟองสบู่ แม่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  แม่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  ไหนคนเก่งกินข้าวกี่คำ กินข้าวกี่คำคะ ไหนดูปากก่อน ดูปาก ปาก หน้าหนาวเลยปากแตกมาเนี่ยเนี่ยโอ้โห นี่ ฟองสบู่ โอ้โหฟองสบู่เต็มเลยโอ้ยฟองสบู่เต็มเลย ฟองสบู่เต็มเลย โอ้โห
เข้าตาเข้าตา
ไหนไหนไหน โอ้วิ่งไล่จับฟองสบู่แล้วเร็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 ว
เข้าตาเข้าตา
เร็ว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 โอ้โหยายเป่าจนจะหมดลมแรงแล้ว <laughs> อะ นี่เต็มเลยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ฟองสบู่ตรงนี้ เก่งมากเลยวันนี้กินข้าวเป็น10 คำเลย กับเต้าหู้ กับผัดดอกกะหล่ำ ฟองสบู่เต็มเลย
ปิวมาได้
พอ หมดแรงแล้วเดี๋ยวนะ ใช่ไหมคะ ตุ๊กตุ๊กติ๊ก
แก